ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วค่ะก็สั่งล้อมคอกหลังจากที่ปืนหายนะคะพร้อมทั้งลงพื้นที่ตรวจสอบตู้คลังอาวุธปืนค่ะภายในอาคารที่ว่าการอำเภอเมืองสระแก้วด้วยตัวเองกำชับให้เพิ่มมาตรการเข้มงวดมากยิ่งขึ้นค่ะ คุณเกียรติศักดิ์จันทราผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วได้เข้าตรวจสอบตู้คลังเก็บอาวุธปืนภายในห้องวิทยุชั้น 2 อาคารที่ว่าการอำเภอเมืองสระแก้วค่ะหลังอส.ในสังกัดได้ขโมยปืนออกไปขายรวมทั้งสิ้น 21 ครั้งมากถึง 65 กระบอกค่ะตั้งแต่ช่วงกลางเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาจนถึงต้นเดือนกันยายนค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วยอมรับว่าปืนหลวงที่เก็บรักษาไว้ในตู้คลังอาวุธบนที่ว่าการอำเภอเมืองสระแก้วมีอยู่ด้วยกัน2ส่วนค่ะส่วนแรกเป็นปืนที่กำลังพลอส.จะต้องเบิกไปใช้งานเป็นประจำนั่นก็คือปืน M16 มีรอบตรวจเช็คทุกเดือนในส่วนนี้ยังอยู่ครบค่ะและส่วนที่2นั่นคือปืนที่ถูกขโมยไปจะมีวงรอบตรวจเช็ครอบปีปีละครั้งโดยทั้งหมดเป็นปืนลูกซองตั้งแต่สมัยอาสาป้องกันตนเองหรืออพป.หายไป58กระบอกค่ะและปืนในรุ่นไทยอาสาป้องกันชาติหายไป5กระบอกอายุการใช้งานมากกว่า30ปีค่ะรวมถึงปืนพกสั้นอัตโนเมติกขออภัยค่ะ ปืนสั้นออโตเมติกขนาด 99 มิลลิเมตร 2 กระบอกรวมยอดแล้วนะคะก็มีปืนหลวงหายไปทั้งสิ้น65กระบอกค่ะสำหรับตู้คลังอาวุธภายในห้องวิทยุบนอาคารที่ว่าการอำเภอเมืองปกติค่ะจะมีคนถือกุญแจอยู่2คนคือป้องกันอำเภอและเสมียนตราอำเภอแต่ด้วยความที่อส.คนก่อเหตุเป็นคนวงในได้มีการทยอยปืนหลวงไปครั้งละไม่กี่กระบอกแต่ก็ทำหลายครั้งหลังจากขโมยปืนออกไปแล้วก็ได้ไขกุญแจตู้คลังอาวุธปืนปิดล็อกเอาไว้ตามเดิมจึงทำให้เจ้าหน้าที่คนอื่นในเวรวันต่อๆไปไม่ทันได้สังเกตค่ะในส่วนของปืนพกสั้นออโตเมติก2กระบอกที่หายไปนี้เบื้องต้นก็พบว่าเป็นปืนที่กำลังอส.เบิกใช้เป็นประจำและเพิ่งตรวจนับไปในวงรอบทุกๆ1เดือนซึ่งหลังจากตรวจเช็คได้ไม่กี่วันก็ได้ถูกอส.ตั้มขโมยออกไปขายกระบอกละ 10,000 บาทตรงนี้หน่วยงานเองก็ยอมรับว่ายังมีความหละหลวมและก็เชื่อว่าน่าจะยังมีผู้ร่วมขบวนการขโมยปืนหลวงไปขายเพิ่มเติมอีกด้วยค่ะ แต่ต้องขอเวลาให้เจ้าหน้าที่ได้ทำงานได้ติดตามปืนหลวงกลับคืนมาซึ่งล่าสุดค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วมีคำสั่งให้ทุกอำเภอตรวจเช็คปืนที่มีอยู่ในครอบครองทั้ง9อำเภอและก็ได้ตอบรับยืนยันแล้วว่าปืนยังอยู่ครบทั้งหมดค่ะส่วนมาตรการหลังจากต่อจากนี้ไปคงจะต้องมีการเพิ่มเทคโนโลยีในการตรวจสอบให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะรวมถึงความพร้อมของกล้องในการใช้งานในการเดินทางตรวจสอบด้วยตัวเองนะคะก็ยังพบว่าควรที่จะเพิ่มกล้องวงจรปิดตามมุมตึกหรือว่าจุดบอดตามอาคารต่างๆอีกด้วยค่ะ